สังกติเสี้ยนคมนะครับลายขนแมวต่างๆคมมาก หน้าหลวงพ่อต้องลึกนะครับเม็ดตาเนี่ยนะครับเม็ดตาเนี่ยคมมีเปลือกตา เห็นไหมครับ หน้าหลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยคมมากลึกตาเป็นเม็ด สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับพบกับผมโทนบางแคนะครับวันนี้พบกันนะครับ เช้าๆแบบนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ก็เน้นเหรียญไปหน่อยนะครับวันนี้เอาเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญปี1กว่านะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแต่ไม่ทันท่านนะครับแต่เป็นเหรียญที่นิยมที่สุดหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้วนะครับ เหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 2515 นะครับ 2515 นะครับพระพิธีใหญ่มากนะครับเกจิปลุกเสกเยอะแยะมากมายนะครับ เหรียญรุ่นนี้เคยเอามาไลฟ์ไปหลายหลายหลายเหรียญแล้วนะครับและเหรียญวันนี้เอามาเทียบให้ดูนะครับ ได้มาใหม่ก็เอามาให้ดูนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นพิมพ์จอบใหญ่เหรียญรุ่นนี้มีอยู่ด้วยกัน2พิมพ์ก็คือพิมพ์จอบใหญ่แล้วก็พิมพ์จอบเล็กแล้วก็มีเหรียญเหรียญกลมเหรียญกลมเขาเรียกว่าเหรียญขวัญถุงแล้วก็มีเหรียญรูปไข่ที่ข้างหลังเป็นหลวงพ่อเปลืองแล้วก็ข้างหลังเป็นกรมหลวงนะครับมีประมาณ 3-4 แบบนะครับโดยประมาณนะครับอ่ะแต่วันนี้ผมเอาจอบพิมพ์ใหญ่แล้วกันนะครับพิมพ์ใหญ่จอบใหญ่เหรียญปั๊มพิมพ์ใหญ่นะครับมาดูกันว่าดูยังไงนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเวลาดูนะครับ เวลาดูเลยนี่ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าจริงๆแล้วอยากจะ สอนให้เข้าใจนะครับสอนให้เข้าใจจริงๆนะครับเดี๋ยวขอเบาแสงนิดนึงมันจะมองไม่เห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อยากจะเบาแสงอ่ะเหรียญรุ่นนี้นะครับเวลา คุณหยิบขึ้นมาดูนะครับสิ่งแรกที่คุณต้องดูเลยนะครับก็คือ บล็อกหน้าเนี่ยใช้ตรงบล็อกหรือเปล่ามันเป็นบล็อกแบบที่นิยมหรือเปล่าบล็อกนิยมดูยังไงต้องดูหน้านี้เลย นะครับดูหน้านี้เลยนะครับดูหน้านี้จำหน้านี้แม่นๆนะครับจำหน้านี้แม่นๆนะครับมันมีบล็อกปีอื่นนะครับดูหน้านี้แม่นๆครับ จำหน้านี้แม่นๆเห็นไหมเห็นหน้าไหม นะครับแล้วส่องเข้าไปนี่ นะครับส่องเข้าไปคุณดูนะครับเนี่ยพื้นนะครับพื้นเนี่ยหลังหลวงพ่อตรงนี้นะครับเนี่ยบนพื้นนะครับ ของแท้เนี่ยเส้นขนแมวมันจะคมมาก ของแท้เนี่ยตรงเนี้ยนะประมาณตรงเนี้ยนะครับมันจะมีเส้นขนแมวเส้นขนแมวจะคมมากนะครับที่พื้นนะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูเนี่ย ผมพยายามจะให้เห็นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันขนมันเส้นขนแมวมันขนบางๆบางๆไหมแต่มันไปคมมาก นะพื้นเนี่ยต้องมีขนแมวที่คมมาก นะคมมากนะครับต้องคมมากๆนะครับ ต้องคม เอาเรียกโอ้โหเรียกว่าคมมากๆครับ เส้นรายละเอียดต่างๆต้องคมนะครับ หน้าหลวงพ่อครับต้องดูหน้าหลวงพ่อด้วย หน้าหลวงพ่อต้องลึกนะครับเม็ดตาเนี่ยนะครับเม็ดตาเนี่ยคมมีเปลือกตา เห็นไหมครับหน้าหลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยคมมากลึกตาเป็นเม็ดแล้วมีเปลือกตา เห็นไหมครับ ตาเป็นเม็ดแล้วมีเปลือก เนี่ยคุณดู นี่นะครับนี่เห็นไหม ตาเป็นเม็ดแล้วมีเปลือกตาเสี้ยนเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นเส้นเสี้ยนบนพื้นไหมเนี่ย เห็นไหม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 โอ้โหอันนี้ชัดเลยนะครับ คมมาก สังกติเสี้ยนคมนะครับลายขนแมวต่างๆคมมาก คำว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดนะครับเม็ดไข่ปลาคมชัดตั้งตึงนะครับ เนี่ยทั้งเม็ดไข่ปลาเนี่ยต้องตึงนะครับและหูเจาะเล็กๆเห็นไหม เนี่ยเหมือนกันนะครับเนี่ยสองเหรียญเหมือนกันนะหูเจาะเล็กๆเห็นไหมคมมากหูเจาะเล็กๆหูเจาะเท่าห่วงเลยนะ ครับหูเจาะคมมากเสี้ยนบนโอ้โหสังกตินี่คมมากเห็นไหมครับ คมมากตัวหนังสือเป็นเม็ดคมมากนะครับหูเจาะเล็กๆแล้วปิ้นหลังครับผมนี่ พลิกหลังครับปิ้นครับเห็นไหมปิ้นเลยปิ้นหลังเลยมีขอบปิ้นตั้ง นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับผิวตึงนะครับแล้วก็มีเส้นขนแมวนะครับ แล้วจะเขียนว่าหลวงพ่อเงิน2515นะครับ2515นะครับหลวงพ่อเงิน2515นะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับหลวงพ่อเงิน เนี่ย2515เห็นไหมขอบปิ้นตั้งนะครับ หูเจาะปิ้นนะปิ้นตั้งนะครับเป็นตั้ง เขียนว่าหลวงพ่อเงิน2515นะครับ เส้นพวกนี้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเส้นพวกนี้ต้องคมเนี่ยเส้นแตกพวกนี้คม เนี่ยเส้นแตกตรงยันตรงนี้ต้องคมนะครับเนี่ยสองเหรียญต้องมีเหมือนกัน นะครับเนี่ยเห็นไหมเส้นแตกตรงนี้เห็นไหม เนี่ยแล้วก็ตรงนี้เห็นไหม คม แล้วขอบแล้วหูเนี่ยมันปิ้นนะตรงนี้ขอบมันปิ้นตั้งนะครับถ้าเหรียญรุ่นนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ย ผมเล่นพระใหม่ๆเนี่ยเหรียญละ 2,500 นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเหรียญละ 2,500 ต้องซื้อประมาณ 2,000 ขายได้ 2,500 เดี๋ยวนี้คุณเชื่อไหมว่าครับคุณเชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เหรียญหลักแสน แล้วสมัยก่อนเนี่ยผมหยิบขึ้นมาผมดูแค่นี้นะครับนี่ดูแค่นี้ นี่เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู สมัยก่อนนะครับหยิบขึ้นมานะครับ หยิบขึ้นมานะ คุณดูลายตัดตรงนี้เดี๋ยวผมจะชี้ให้คุณดู นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีขีดแท่ง เดี๋ยวผมให้คุณดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะมีท่อเนี่ยเล็กๆอย่างนี้ นะครับเนี่ย นะครับเป็นลายตัดของเขาเลยนะครับเป็นลายตัดเลยตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นลายตัดเป็นท่อตรงนี้เป็นฟันเฟืองเนี่ยตรงนี้เป็นฟันเฟือง เนี่ย ถ้าเป็นลายนี้แท้เลย เนี่ยเป็นฟันเฟืองตรงนี้แท้เลยเนี่ยสมัยก่อนดูอย่างนี้เลยนะดูตรงนี้มีท่อนะครับแล้วตรงนี้เป็นฟันเฟืองแท้เลย นะครับเนี่ยฟันเฟืองตรงนี้แท้เลยนะครับและข้างล่างนี่ผมให้ดู ข้างล่างนะครับข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้จะชัดเจนเลย คนรุ่นเก่าเขาพลิกดูตรงนี้เลย ตรงนี้มันจะตัดครึ่งมีดแล้วมันจะเป็นฟันเฟืองเหมือนเฟืองเหมือนเหรียญบาทสมัยเหรียญสตางค์สมัยโบราณเนี่ยตรงนี้ต้องครึ่งมีดนะครับตรงนี้ต้องครึ่งเดียวนะเป็นรอยครึ่งเป็นร่องนะแล้วมีขีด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 เป็นคล้ายๆขอบสตางค์ นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม หยิบมาถ้าเป็นอย่างนี้แท้เลยครับ แท้เลยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นครึ่งหนึ่ง เนี่ยตรงเนี้ย เป็นครึ่งหนึ่งนะครับตรงนี้เห็นไหม มันตัดมาให้ครึ่งเดียวเห็นไหมและตรงนี้มันจะเป็นขอบสตางค์เนี่ยตรงนี้ขอบสตางค์ถ้าเป็นขอบสตางค์แบบนี้แท้เลยนะครับไม่ต้อง สงสัยเลยครับแท้เลยครับของเก๊ทำไม่ได้ ของเก๊ทำไม่ได้ทุกฝีมือนะครับ ทุกฝีมือยังไม่มีฝีมือยังไม่มีอันไหนทำได้ครับ อ่ะแล้วให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ให้ดูอีกฝั่ง เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะ นะครับ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวตัดนี่ตัวนี้1 2 3 1 2 3ลายเหมือนกัน เห็นไหมครับเป็นขอบสตางค์อ่ะ ข้างเป็นสตางค์ ถ้าเป็นลายนี้แท้เลยนะครับ อย่างนี้หลักแสนนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมบอกก่อนว่าผมเคย ซื้อขายอ่ะเหรียญละ 2,000 กว่าบาทตอนผมเล่นพระใหม่ๆเมื่อประมาณสัก20 กว่าปีที่แล้วนะครับทุกวันนี้เหรียญเป็นแสนนะครับใครมีอยู่ในบ้านนี่สบายเลยนะ ผมรับซื้อเป็นแสนนะมีก็ส่งไลน์มาที่ TONE8888 นะครับใส่ at sign ด้านหน้านะครับ ต้องบอกว่าถ้าชอบการทำคลิปแบบนี้นะครับการสอนรีวิวแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็จะมาทำคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับขอบคุณมากครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @tone8888 TONE8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 195 9999